สวัสดีครับชาว TikTok โอ้โหมากันรวดเร็วมากเลยนะครับยินดีต้อนรับนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมใน Facebook ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆใน TikTok นะครับวันนี้พี่ริวมาคนเดียวนะครับมาพูดคุยกับทุกๆคนนะฮะโดยเฉพาะคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากว่าพี่ริวถ้าเกิดหนูนับถือเทพเจ้ากวนอูเนี่ยในแต่ละที่เขามีการขอพรเหมือนกันหรือไม่หรือเคล็ดลับการขอพรเทพเจ้ากวนอูยังไงให้ปังหรือมีอยู่ที่บ้านจะไหว้ยังไงให้ปังเอาให้ดีเอาให้เฮงผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามเรื่องนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องนี้กันและที่สำคัญเลยขอกำลังใจหน่อยครับส่งดอกไม้ก็ได้ส่งหัวใจก็ได้นะครับผมเพื่อให้พี่ริวรู้ว่าคุณอยากฟังเรื่องราวในวันนี้ที่พี่ริวจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับกับวิธีการไหว้เทพเจ้ากวนอูมูยังไงให้ปังนะฮะเวลาเราไปตามศาลเจ้ากวนอูต่างๆนะครับหรือจะไหว้ขอพรเทพเจ้ากวนอูเนี่ยไหว้ยังไงให้สำเร็จให้ปังนะฮะนี่คือสิ่งที่จะนำมาบอกเล่าในวันนี้พี่ริวมีความเชื่อทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยด้วยกับการกราบไหว้เทพเจ้ากวนอูนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามที่คุณอยากถามเกี่ยวกับเรื่องการไหว้ขอพรรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูนะครับมาได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะชาว TikTok ขอเสียงหน่อยแหมวันนี้หายไปไหนนะครับผม love love อ่ะส่งดอกไม้ส่งกำลังใจมาชาว Facebook ดวงดาวอยู่ไหนเอ่ยอยากเห็นเหลือเกินว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยตอบรับกับสิ่งที่พี่ริวจะเอามาเล่าหรือเปล่านั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเทพเจ้ากวนอูเนี่ยคนไทยนั้นรู้จักกันมาอย่างช้านานนะครับโดยเฉพาะในนามเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับผมหลายคนนะก็ได้มีโอกาสไปไหว้ที่สุสานเทพเจ้ากวนอูที่ตั้งอยู่ประเทศจีนนะครับอยู่ที่มณฑลลั่วหยางนะชื่อว่าวัดกวนหลินนะครับผมซึ่งศาลเจ้ากวนหลินแห่งนี้นะครับถือว่าได้ว่าเป็นศาลเจ้าที่ได้รับความนิยมนะฮะจากบุคคลหลากหลายทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะฮะก็จะไปสักการะบูชาแล้วก็ไปกราบไหว้ที่นั่นนั่นเองนะครับเขาบอกว่าจุดเด่นนั้นเนี่ยในวัดกวนหลินนะครับผม ก็มีตั้งแต่ตำหนักที่ประดิษฐานเทพเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็ตำหนักที่ประดิษฐานเทพเจ้ากวนอูเป็นพระภาคแห่งความมั่งคั่งนะฮะแล้วก็เป็นการประดิษฐานเทพเจ้ากวนอูตามความเชื่อของ เทพคนจีนที่เชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่เข้าไปในสถานที่แห่งนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือของเครื่องเซ่นไหว้ไม่เคยขาดเลยนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์นะที่ หลายคนไปที่ลั่วหยางแล้วจะต้องทำกันนะครับอย่างเช่นไปอยู่ที่โคนต้นไม้หินนะครับผมแล้วก็จะมีสิงโตหินเรียงรายอยู่ทั้งหมด104ตัวนะครับที่ตั้งเรียงรายกัน2ข้างทางเดินนะครับและผู้คนมักจะนำผ้าสีแดงนะครับผมที่เป็นผ้าแห่งการขอพรนะครับไปแขวนเพื่อเขียนคำขอพรด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะยังมีแผ่นกระดาษเขียนขอพรที่นำไปแขวนตามกิ่งไม้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะต้องบอกว่า กวนอูนั้นหลายประเทศหลายที่มีการเรียกแตกต่างกันบ้านเราเรียกกวนอูนะครับผมในต่างชาติในฝรั่งเขาจะเรียกว่า God of Police นะครับผมหรือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งตำรวจหรือแห่งความซื่อสัตย์นั่นเองนะครับทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูที่การไหว้กันดีกว่านะครับผมอันดับแรกเลยคุณผู้ชมรู้จักศาลเจ้ากวนอูในประเทศไทยไหมครับมีอยู่ที่หนึ่งนะฮะถือว่ามีความเก่าแก่เป็นอย่างมากนะครับผมเป็นศาลเจ้ากวนอูที่ตั้งอยู่ตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับอยู่ตรงคลองสานกรุงเทพมหานครนะฮะ ในศาลเจ้าแห่งนี้นะครับเขาได้เขียนไว้ว่าเทพเจ้ากวนอูนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับดังนั้นจะต้องสักการะนะครับ สักการะนั้นยังไม่พอครับ ขอเท่านั้นเวลาที่ไปไหว้ เคล็ดลับของเขาคือไปขอเท่านั้นนะฮะอย่าไปบนนะฮะเนื่องจากถ้าบนแล้วลืมไม่แก้ ก็เราจะกลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เขาเชื่อกันว่าเทพเจ้ากวนอูนั้นเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์เมื่อเราไปบนไปขอแล้วเราไปบนแล้วเราไม่ทำตามเรากลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์นั่นเองนะครับขัดต่อนิสัยของเทพเจ้ากวนอูนั่นเองส่วนวิธีสักการะองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเตรียม มีดังต่อไปนี้ตั้งใจฟังเลยนะเอาปากกามาจดก็ได้1นะครับผมเทียน1คู่และธูป14ดอกนะครับเหล้า1จอกนะครับสำเนาเอกสารโฉนดพวกโฉนดที่ดินโฉนดต่างๆเนี่ยที่คุณต้องการจะขายที่นี่ได้เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการขายบ้านขายโฉนดที่ดินนะฮะแล้วก็ผลไม้หรืออาหารคาวสามารถนำมาได้ตามความต้องการครับผมเมื่อไปถึงนะฮะเขาบอกว่า แนะนำสถานที่แรกที่เราจะต้องไหว้ในศาลเจ้ากวนอูคลองสานนั้นก็คือไหว้เสามังกรหรือที่คนจีนเรียกว่าทีกงนะครับผมเสามังกรนี้เราจะพบว่าตั้งอยู่ตรงด้านหน้าศาลเจ้านะครับโดยเสานี้จะมีตัวอักษร4ตัวอ่านจากบนลงล่างมีใจความว่าฟ้าดินพ่อแม่หรือในภาษาจีนกลางเรียกว่าเทียนตี้ฟู่หมู่นั่นเองนะครับการไหว้ทีกงนั้นมีความหมายล้ำลึกนะฮะโดยเชื่อกันว่าฟ้า ในที่นี้คือสิ่งที่อยู่เหนือหัวเราคนที่มีบุญคุณต่อเราถ้าเรารับราชการก็หมายถึงผู้บังคับบัญชาถ้าเราทำงานบริษัทก็คือเจ้านายทำการค้าหมายถึงก็คือลูกค้าหรือคนที่มีอิทธิพลที่เหนือหัวเราเขาเลยแทนว่าฟ้านะครับผมดินหมายถึงลูกน้องหรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราที่ทำให้เรามีทุกวันนี้นะครับผมพ่อแม่คือผู้มีพระคุณนะมีคำกล่าวว่าถ้าเราละเลยความกตัญญูคุณธรรมการละเลยบุคคลที่มีบุญคุณพ่อแม่หรือบริวารถ้าเราละเลยคนเหล่านี้เดินเข้ามาในศาลเทพเจ้าก็จะไม่อวยพรให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่ในความหมายของพี่ริวนะครับเทียนตี้ฟู่หมู่นั้นคนจีนให้ความเคารพและความสำคัญมากเขาบอกว่าถ้าไม่มีฟ้าไฉนเลยจะก่อกำเนิดดินถ้าไม่มีดินก็คงก่อกำเนิดฟ้าไม่ได้เมื่อไม่มีฟ้าไม่มีดินก็จะไม่มีคนไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่ถูกเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นฟ้าดินจึงเปรียบเสมือนผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เขาจึงเปรียบเสมือนพ่อแม่เพราะฉะนั้นการที่คุณผู้ชมไปตามศาลเจ้าจีนที่ไหนก็ตามจุดแรกที่คุณต้องไหว้คือเสาฟ้าดินหรือเสามังกรนั่นเองนะครับเป็นการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกนะฮะในทุกศาสนาเลยเวลาที่คุณจุดธูปไหว้นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการบอกกล่าวด้วยว่าวันนี้เรามาถึงศาลเจ้ากวนอูแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกเลยนะครับที่อยู่ภายใต้ฟ้าดินผืนนี้ไม่ว่าจะเป็น16ชั้นฟ้า15ชั้นดินได้รับรู้และเป็นพยานในการมาขอพรนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อคุณไปถึงแล้วเนี่ยนะฮะก็อันดับแรกที่ต้องทำก็คือจุดเทียนนะครับ โดยต้อง ทำการต่อเทียนจากทางที่ศาลเจ้าเตรียมไว้ให้เท่านั้นในขณะที่จุดให้ตั้งอธิษฐานให้เทพเจ้ากวนอูนำแสงสว่างให้กับชีวิตเราด้วยนั่นเองเทคนิคในการจุดเทียนนะครับก็จะเหมือนกันทั่วโลกก็คือว่าศาลเจ้าจีนหรือศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูจีนนั้นการจุดเทียนเราจะไม่ต่อเทียนจากคนอื่นนะครับเราจะต้องจุดจากตะเกียงที่ทางศาลมีเตรียมไว้ให้แล้วหรือเตรียมไฟแช็กไปแล้วจุดเองอย่าไปจุดต่อดวงชะตาของคนอื่นให้จุดของตัวเองเท่านั้น จุดเทียนความหมายก็คือดวงตาเห็นธรรมเปิดดวงตาเราให้สว่างนะครับผมหรือเป็นการนำแสงสว่างมาให้ชีวิตเรานั่นเองนะครับหลังจากจุดเทียนเสร็จแล้วให้จุดธูปทั้งหมด14ดอกครับผมสักการะตามจุดต่างๆนะครับเริ่มต้นจุดแรกเมื่อกี้พี่ริวได้บอกไปแล้วนะครับจุดที่1ก็คือ บูชาเทวดาฟ้าดินนะครับปักธูป3ดอกจุดที่2ก็คือเทพเจ้าต่างๆนะครับหรือจุดรวมเทพเจ้าในแต่ละศาลเจ้านั้นนะครับอย่างละ3ดอกจุดที่3นะครับที่นี่ก็จะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับผม3ดอกครับ ในขณะนั้นในขณะที่เราไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่นี่ก็จะมีความพิเศษก็คือมีรูปปั้นม้าเซ็กเทาอยู่นะครับซึ่งเป็นม้าประจำกายของท่านเทพเจ้ากวนอูโดยชาวจีนมีความเชื่อกันว่าม้าหมายถึงความมั่งคั่งหมายถึงการนำข่าวดีการไหว้ม้าเซ็กเทานั้นจะไหว้ด้วยหญ้านะครับผักบุ้งหรือผักกาดนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คุณไม่ต้องเตรียมไปทางศาลเจ้าเขามีเตรียมไว้ให้นั่นเองนะครับเมื่อไหว้เสร็จแล้วนะครับให้เดินไป สั่นกระพรวนนะครับที่อยู่หน้าศาลเพื่อเป็นการบอกท่านเทพเจ้ากวนอูด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับไปจุดที่4นะครับก็คือไปไหว้แปะกงแปะม่านะครับปักธูป3ดอกนะครับแล้วก็จุดที่5ครับประตูซ้ายขวาด้านหน้าอย่างละ1ดอกบอกเทพเฝ้าประตูว่าขออนุญาตเข้าไปไหว้ท่านเทพเจ้ากวนอูข้างในเพื่อที่จะมาขอพรให้สมหวังให้ท่านช่วยปลดทุกข์ให้เรานั่นเองนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะในการไปกราบไหว้เทพเจ้ากวนอูนั้นสำหรับที่ศาลเจ้ากวนอูคลองสานแห่งนี้นะครับผมนั่นก็คือสุรา1จอกนะครับผมนะฮะก็นำไปถวายด้วยหรือจะมีผลไม้หรือจะมีอาหารคาวหวานนั้นแล้วแต่เลยนะครับผมเมื่อถวายเรียบร้อยแล้วสามารถขอพรกับเทพเจ้ากวนอูได้เลยครับในการขอพรนั้นให้จับที่เท้าทั้งสองข้างของรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูพร้อมกับตั้งจิตขอพรเรื่องที่เราอยากขอซึ่งศาลเจ้ากวนอูคลองสานแห่งนี้นะครับจะมีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูองค์ยืนอยู่นะครับผมเมื่อคุณนำสุราไปวางไว้แล้วเนี่ยคุณเดินเข้าไปด้านในจะมีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูอยู่แล้วคุณจะเห็นมีโฉนดที่ดินเนี่ยถูกผูกมัดไว้ที่เอวมากมายเลยนะครับนั่นก็คือเป็นจุดที่ไปขอพรนั่นเองนะครับผมเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับถ้าท่านต้องการขายโฉนดคอนโดโฉนดที่ดินนะครับก็ให้เสียบไว้ตรงเอวของท่านนะครับผมนี่คือวิธีไหว้สักการะศาลเจ้ากวนอูนะครับซึ่งจะมีวิธีและขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าการไหว้ศาลหลักเมืองเล็กน้อยนะครับ แต่มีความเชื่อกันว่าหากขอกับเทพเจ้ากวนอูแล้วท่านจะโดนบันดาลให้ได้ในสิ่งที่เราปรารถนานั้นอย่างง่ายดายนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือถ้าหากใครไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเองนะครับอยากจะเพิ่มช่องทางในการ ขายหรือสามารถ ติดต่อนะครับฝากกับห้องทางซินอยู่ได้ก็คือหมายความว่าคุณผู้ชมถ้าไม่สะดวกหรือยังไงคุณติดต่อไปที่คลองสานให้เขาทำให้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่คือศาลเจ้ากวนอูคลองสานนะครับที่อยู่ ตรงตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับและต้องบอกก่อนเลยว่าไฮไลท์ของศาลเจ้าที่นี่ไม่ใช่เพียงรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูที่คนไปขอพรหรือเอาป้าย โฉนดที่ดินไปแขวนหรือไปขอพรเท่านั้นนะครับที่นี่ยังมีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูอายุเก่าแก่กว่า100 ปีเลยนะครับซึ่งเป็นกวนอูปางเจ้าสัว แน่พูดแบบนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะกวนอูปางเช่าสัวก็คือเป็นรูปปั้นกวนอูที่นอนยกเท้านะครับผมหมายถึงมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตนั่นเองมีโอกาสลองไปกราบไหว้กันดูนะครับที่ศาลเจ้ากวนอู นะครับตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนั่นเองทีนี้เราบินจากเมืองไทยเราไปเมืองนอกกันดีบ้างไหมไปเมืองนอกกันดีไหมฮะเราจะไปที่ฮ่องกงครับในสถานการณ์โควิดตอนนี้หลายคนอาจจะไปไม่ได้แต่รู้ทริคไว้ก่อนที่จะเดินทางไปจะดีมากเลยครับผมเราจะไปที่ศาลเจ้ากวนอูที่มีชื่อว่าวัดกวนไถนะครับผม หรืออ่านว่ากวนไถเทมเพิลนะครับเป็นการปกป้องสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เสริมอำนาจบารมีนี่คือความเชื่อของชาวฮ่องกงเลยนะฮะวัดกวนไถแห่งนี้นะครับผมหรือที่คนไทยนิยมเรียกว่าวัดเทพเจ้ากวนอูเป็นสถานที่อันเลื่องชื่อถือได้ว่าเป็นวัดแห่งเดียวในเขตเกาลูนนะครับที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้ากวนอูซึ่งท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยของความเมตตานั่นเองนะครับผมดูรูปนี่ นะครับนี่คือภายในศาลเจ้าที่ฮ่องกงนะฮะ โดยศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้นะครับผู้ที่มาสักการะจะนิยมขอพรเรื่องธุรกิจและบริวารเนื่องจากว่าเจ้าพ่อกวนอูนั้นเป็นเจ้าพ่อที่รักษาคำพูดด้วยชีวิตรักคุณธรรมรักความซื่อสัตย์ช่วยปกป้องสิ่งเลวร้ายและอันตรายต่างๆนะครับรวมถึงยังช่วยเสริมอำนาจบารมีในการปกครองท่านที่มีจิตใจมั่นคงดั่งขุนเขามีสติปัญญาเป็นเลิศแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตนั่นเองนะครับท่านจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งนะฮะไม่หวั่นกลัวต่อศัตรูนะครับฉะนั้นการมาบูชาขอพรท่านจะช่วยเสริมดวงไม่ให้เพลี่ยงพล้ำแก่ศัตรูทำให้มีมิตรที่ดีและคุ้มครองบริวารให้ก้าวหน้ารวมถึงอยู่เย็นเป็นสุขด้วยผู้ซึ่งประกอบอาชีพฟังให้ดีนะฮะอาชีพดังต่อไปนี้ตำรวจทหารนักการเมืองมักจะนิยมบูชาเทพเจ้ากวนอูเป็นพิเศษทีนี้ในประเทศจีนเรามาดูกันว่าวิธีการไหว้ที่ถูกต้องของเขาจะเหมือนกับศาลเจ้ากวนอูคลองสานในบ้านเราหรือไม่นะครับที่ฮ่องกงสถานที่แห่งนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีจุดขายชุดไหว้ซึ่งประกอบด้วยเทียนธูปธูปเล็กนะฮะแล้วก็กระดาษนั่นเองนะครับเมื่อไปถึงที่ศาลนะครับจุดเทียน2เล่มแล้วนำไปปักที่กระถางด้านในวัดนะครับซึ่งจะวางไว้หน้าเทพเจ้ากวนอูเวลาปักให้แยกซ้ายแล้วก็ขวาอย่างละ1เล่มเห็นไหมเหมือนกันนะครับก็คือจุดเทียนนะฮะหมายถึงดวงตาเราให้สว่างนั่นเองนะครับหรือให้แสงสว่างแห่งคุณธรรมเนี่ยปกป้องคุ้มครองเรานั่นเองนะครับหลังจากนั้นจุดธูปใหญ่3ดอกนะครับหันออกไปทางประตูวัดเพื่อไหว้ฟ้าดินนะครับเพื่อให้ฟ้าดินนั้นเปิดทางให้การขอพรนั้นราบรื่นแล้วจึงหันกลับเข้ามาขอพรเทพเจ้ากวนอู เนื่องจากในวัดค่อนข้างเล็กมีพื้นที่จำกัดเมื่อขอพรเสร็จแล้วแนะนำให้นำธูปใหญ่นั้นมาปักตรงด้านหน้าของลานวัดนั่นเองเห็นไหมครับเขาก็จะหันไปไหว้ฟ้าดินเหมือนกันแต่ คนฮ่องกงบอกว่าการหันไปไหว้ฟ้าดินนั้นเพื่อขอให้ประตูนั้นเปิด นะครับให้ฟ้าดินช่วยเปิดทางให้สิ่งที่เรามาขอพรนั้นสำเร็จราบรื่นนั่นเองนะครับหลังจากปักธูปที่เสาฟ้าดินเสร็จแล้วถัดมาเราจะนำธูปเล็กนะครับไปสักการะตามจุดต่างๆภายในวัดซึ่งมี2จุดหลักก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านเป่ากงหรือท่านเป่าบุญจิ้นนะครับโดยใช้ปักจุดละ3ดอกครับหากมีธูปเหลือให้นำมาปักที่กระถาง ด้านหน้ารูปปั้นเทพเจ้ากวนอูได้เลยส่วนขั้นตอนสุดท้ายครับให้นำกระดาษในชุดไหว้นะฮะไปเผาซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รอรับนะครับอยู่ที่เตาเผาบริเวณลานวัดสามารถนำกระดาษส่งให้เจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้คนฮ่องกงมีความพิเศษเพราะเขามีความเชื่อถือมายาวนานกับการกราบไหว้เทพเจ้ากวนอูก็มีทริคในการไหว้เล็กน้อยคุณผู้ชมจดได้จดเลยนะเขาบอกว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับในการขอพรแบบคนฮ่องกงนะฮะต้องพูดชื่อตัวเองให้ชัดเจน คนจีนจะบอกตัวเองว่าตี้จือตี้จือหมายถึงข้าพเจ้าข้าพเจ้าชื่ออะไรแจ้งชื่อเลยนะนายรวย โคตรมหาทรัพย์นะครับผม ระบุชื่อไปเลย นะฮะแล้วจะขอพรจากใคร นะเราเคยทำแบบนี้ไหมเวลาเราไปไหว้เสร็จเราบอกว่าเราชื่อนายรวยโคตรมหาทรัพย์มาขอพรต่อรูปปั้นท่านเทพเจ้ากวนอูรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมรูปปั้นอะไรก็ตามให้ระบุชื่อเทพที่เราจะขอพรด้วยนั่นเองนะครับหรือถ้าคุณสามารถพูดสำเนียงเทพเจ้าท้องถิ่นในนั้นๆได้ก็ยิ่งดีนะครับก่อนจะไหว้เทพเจ้าเราต้องไปไหว้ฟ้าดินก่อนเห็นไหมทริคเหมือนกันเลยนะเพื่อเปิดทางก่อนเสมอเป็นการขอพรฟ้าดินให้เปิดทางไปถึงเทพเจ้าและขอพรให้ราบรื่นเพื่อให้เป็นการขอพรที่ราบรื่นด้วยดีนั่นเองและอีกเคล็ดลับหนึ่งนะฮะหากใครบูชาปี่เซียะ มาถึงตรงนี้ พวกเราทุกคนที่มีปี่เซียะ infinity หน้าพยัคฆ์รุ่นดูดทรัพย์ไม่รู้จบอยู่หรือคุณมีปี่เซียะอยู่ที่บ้านฟังนะเขาบอกว่ามีอีกเคล็ดลับหนึ่งหากใครที่บูชาปี่เซียะอยู่แล้วเมื่อปักธูปในแต่ละครั้ง ให้นำปี่เซียะมาวนรอบธูปหรือรับควันธูป3รอบนะครับนะตามเข็มนาฬิกา แล้วจุ่มลงไปที่ขี้เถ้าในกระถางธูปครับนะขี้เถ้าที่ติดขึ้นมา คนฮ่องกงเขาเชื่อว่าเป็นการเพิ่มความเข้มขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งของที่เรานั้นนำไปบูชานั่นเองเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้เรามาทำพิธีนี้กันดีไหมคุณผู้ชมที่มีเหรียญปี่เซียะ Infinity หน้าพยัคฆ์รุ่นดูดทรัพย์ไม่รู้จบอยู่นะครับ เราไปกราบไหว้ที่วิหารอริยเจ้ากวนอูบางบัวทองนะครับเดี๋ยวพี่ริวจะอยู่ด้วยนะฮะเราจะสอนให้คุณผู้ชมไปถึงอันดับแรกนะครับที่วิหารอริยเจ้ากวนอูบางบัวทองคุณจะต้องไหว้เหมือนกันนะเมื่อไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณรับธูปอ่านให้ละเอียดเลยนะจะมีตัวบอกอยู่ด้านหน้าเลยว่าถ้าไม่ได้มาขออะไรจะมีธูปฟรีให้ใช้ใช้ฟรีได้เลยไม่ต้องหยอดเงินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะขอพรก็จะมีธูปไม้จันทร์สำหรับใช้การขอพรโดยเฉพาะที่นี่จะแยกไว้ให้เลยนะครับเมื่อคุณจุดธูปเสร็จแล้วจุดแรกที่คุณจะต้องไหว้คือเสาฟ้าดินนะครับไหว้เสาฟ้าดินเพื่อบอกกล่าวขอเปิดประตูเปิดแสงสว่างให้ไปถึงที่ธุรกิจการค้าบ้านเรือนบอกเทพเจ้าต่างๆนะครับเมื่อคุณไหว้บอกเสร็จแล้วจุดที่1คุณก็ไปจุดที่2นะครับไปไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพรประดับเพชรแท้นะครับ เพื่อขอพรว่าวันนี้ขอให้พรที่เราขอพระโพธิสัตว์ท่านได้โปรดเมตตาให้พรเนี่ยสำเร็จสมหวังสมปรารถนา เสร็จแล้วนะครับคุณก็มาไหว้เทพเจ้ากวนอูจุดที่3นะครับไหว้ตรงด้านหน้าเพื่อกล่าวรายงานครับว่าวันนี้จะมาขอพรต่อท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะในเรื่องอะไรนะครับเสร็จแล้วจุดสุดท้ายคุณก็ไหว้เทพแห่งความรักนะครับซึ่งมีที่ที่2คือที่นี่นะฮะหรือองค์เย่เหล่าถ้ามาเป็นคู่ให้จับที่ผ้าแดงคู่กันชายหญิงหรือคู่รักชายชายหญิงหญิงก็ได้นะครับ จับคู่กันแล้วบอกว่าขอเทพเจ้าแห่งความรักช่วยเสริมดวงชะตาช่วยผูกดวงชะตาของเราทั้งสองให้เสริมซึ่งกันและกันทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ขอให้ดวงพากันไปเจริญทำมาค้าขายดีเสร็จแล้วคุณก็แขวนป้ายขอพรได้เลยนะครับหลังจากนั้นคุณเดินเข้ามาด้านในตึกวิหารนะครับเราจะมีชุด เทียน ดอกไม้น้ำมันตะเกียง ที่นี่เราจะแทนเทียนก็คือใช้น้ำมันตะเกียงนะครับเราจะแทนเทียนคู่ด้วยเทียนดอกบัวถือว่าสูงสุดถวายเป็นพุทธบูชานะครับเมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถนำขนมผลไม้ติดไม้ติดมือมานะครับเจ้าหน้าที่จะมีจานผลไม้เนี่ยจัดเตรียมมาให้คุณซึ่งให้คุณได้ถวายทุกที่ทุกจุดแล้วคุณสามารถนำกลับไปบ้านทานได้เลยนะครับผมเมื่อไปถึงเสร็จแล้วเราจะขึ้นไปไหว้ พระพุทธเจ้าชั้นสองก่อนเรานำเทียนดอกไม้ไปถวายเป็นการเคารพแสดงความเคารพสูงสุดต่อองค์พระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเองนะครับเมื่อเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เสร็จแล้วเราลงมาขอพรต่อท่านเทพเจ้ากวนอูที่นั่งอยู่ด้านล่างที่วิหารอริยเจ้ากวนอูเหมือนกันครับเราใช้คำว่าขอพรนะฮะ เรื่องใหญ่ ให้ขอเลยว่าจำนวนเงินเท่านี้ธุรกิจชื่อนี้ แจ้งชื่อก่อนตี้จื่อข้าพเจ้าคือใครมาขอพรต่อใครขอพรต่อท่านเทพเจ้ากวนอูมีปัญหาเรื่องธุรกิจเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ขอให้ท่านช่วยเปิดทาง เมื่อเปิดทางสำเร็จ เราจะนำสุรามาถวาย สุรามี2ยี่ห้อนะฮะที่สามารถถวายแล้วขอพรได้สำหรับที่นี่ตอนนี้สุราล้นเลยไปดูเอาเองนะครับ มีอยู่2ยี่ห้อผมพูดออกอากาศไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อสำเร็จเมื่อไหร่ถึงค่อยเอามานะ ถ้าไม่สำเร็จอย่าเอามา ต้องสำเร็จก่อนนะครับถ้าเรื่องใหญ่ถ้าเรื่องไม่ใหญ่เรื่องทั่วๆไป นะครับเสี่ยงหวยรวยเบอร์อะไรก็ตามขอเป็นข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่มเพื่อส่งต่อบุญเนี้ยไปให้คนยากคนจน เป็นการทำบุญเสริมทานให้กับชีวิตของตัวท่านเอง ส่วนใครที่มีเรื่อง เจ้าที่ เรื่องที่ดิน ขายที่ดินโฉนดที่ดินโฉนดบ้านโฉนดคอนโด นะครับให้อธิษฐานต่อท่านกวนอูเสร็จเอาไปลูบตรงง้าวเทพเจ้ากวนอูแล้วผูกครับ ผูกไว้เมื่อสำเร็จแล้วคุณค่อยมาแก้นะครับจำไว้นะอย่าบนเพราะบนแล้วไม่มาแก้บนกลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์นะครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อไหว้เสร็จทุกจุดแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนกลับนี่เอาเหรียญปี่เซียะออกมาครับที่ทุกคนมี นะครับผมไปยืนตรงกระถางธูปใหญ่จะมีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูอยู่ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วก็บอกท่านกวนอูว่าวันนี้เราขอเสริมบารมีให้กับเหรียญปี่เซียะ infinity หน้าพยัคฆ์ นะครับที่ข้าพเจ้าสวมใส่อยู่เสร็จแล้วคุณวนที่ธูป3รอบครับตามเข็มนาฬิกาหลังจากนั้นคุณก็เอาเหรียญเนี่ยจุ่มลงไปในขี้ธูปนะครับแล้วเอาขึ้นมาเสร็จแล้วคุณก็กวักควันธูปเข้าหาตัวเอง3ครั้ง แล้วก็กลับบ้านได้เลยครับนะฮะนี่คือเคล็ดลับการขอพรปี่เซียะเสริมพลังให้ปี่เซียะที่เราใส่อยู่นะครับอ่ะคุณผู้ชม